เขากำลังวนหาอะไรกันนะอาจารย์ครับ
เปิ้นจะแว่หาจังหวะกั๋น
ไม่รู้เลยวนหาอะไรตั้งหลายรอบแล้ว
อ๋อ เป๋นหยัง เปิ้นมีจังหวะของเปิ้น
อ๋อ งั้นเหรอครับ
เอาละ
โอเคครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งสำหรับบ้านใหม่สามัคคีหมู่ 6 ครับ
เชิญชมได้เลยครับ
เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นนะครับ
เออ
เราชาวดินมันจน รักคงมองมน หากเธอไม่เห็นใจ มองดูดาวเดือนทีไร สวยงามจับใจ อยากไปไขว่คว้าเธอ เห็นดาวคู่ฟ้า รักข้าของเธอ ค่ำคืนฉันนอนละเมอ ค่ำคืนฉันนอนละเมอ เพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงนาง เพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงนาง โบราณตำนานเป็นมาเล่ากันไว้ว่า ที่ฟากฟ้าไกล ดวงจันทร์มีตากับยาย รักกันอยู่ไปช่วยทำไร่นา ข้ามองอิจฉา เมื่อไรจะได้ ขวัญตาอยู่เคียงข้างกาย ขวัญตาอยู่เคียงข้างกาย เหมือนตายายที่บนจันทรา เหมือนตายายที่บนจันทรา เดือนดาว ฉันทนเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามน เธอมีคนร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป ดวงใจในคืนราตรี เห็นดาวริบหรี่ พี่คงต้องร้าวรอน เธอไปกับใครบางอ่อน ฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหลร่วงลงหัวเข่า โทษเราแค่เพียงชาวดิน โทษเราแค่เพียงชาวดิน ช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว ช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว เดือนดาว ฉันทนเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามนเธอมีคน ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่พี่คงต้องร้าวรอนเธอไปกับใครบางงอนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ร่วงลงหัวเขาโทษเราแค่เพียงชาวดินโทษเราแค่เพียงชาวดินช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาวช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว
คืนนี้มีจันทร์สวยส่องสกาว เอกขาวคราวเรียงรายเห็นดาวเกลื่อนท้องนภาน่าใจหายคนรักใครและไม่มาให้ชื่น ค่ำคืนนี้ไม่มีแม้แต่เงาเธอ เธอกายเฝ้ายืนไร้คนเกี่ยวก้อยแสนเศร้า สุดฝืนคนเฝ้ายืนกลืนน้ำตา โอ้นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหน เห็นใจพี่สักครา ย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาพี่จะพาน้องโชว์ รักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ใต้สูงรักริ้งโก ทุกคืนคำพี่ยังคอยแม้ ดึกโทเฝ้ารองเพลงริงโกริงโก โอ้นวลน้องเนื้อพองเจ้าอยู่แห่งไหน โปรดเห็นใจพี่สักครา ย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาพี่จะพาน้องโชว์ อยากรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ไม่สูญรันริงโอ ทุกคืนข่าวพี่ยังคอยแม้ดึกโคเฝ้าร้องเพลงริงโอริง
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับใหม่สามัคคีหมู่ที่
โอ้
6 ครับ
โอ้ก็มาใจธรรมดาเหมือนกันเด้อ
โอ้โห มาในชุด สีฟ้าแจ่ม แล้วจบหรือยังเนี่ย จบแล้วเนาะ
ฮะ
งงดูไปดูมาเพลินครับ ก็ไม่เห็นไปไหนอ๋อลองพวงมาลัยแล้วพวงมาลัยมีไหมนะครับ โอ้มีเนาะ รีบๆหน่อยก็ดีนะครับขอบคุณด้วยครับสำหรับวันนี้ท่านประธานชุมชนนำทีมมาเองเลยนะครับ
โอ้วันนี้มาลัยเราขายได้แสนปลายแล้วครับนี่นะ
ครับผม
ครับผม
อย่าลืมกันแล้วกันนะครับมีงานพิมพ์งานเอกสารต่างๆที่
อ่ะ มา อ่า
nuntapun การพิมพ์กันแล้วกันนะครับ
ครับผม
<laughs> วันนี้เท่าแก่ลงพิมพ์มา
โอ้ เท่าแก่มาเองเนอะนี่นะ
ครับ
ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมาก
อ๋อและมอบทุนสนับสนุนในการไปซ้อมอีกต่างหากนะครับ
โอ้มาขึ้นบนเวที
ไม่ต้องห่วงครับสำหรับเจ้าของโรงพิมพ์นะครับ
เจ้าของห้องมาขึ้นบนเวทีนะครับมอบบนเวทีแป๊บมาขึ้นบนเวทีนะครับมันจะได้งามถ่ายรูปมา
ครับเรียนเชิญครับท่านประธานชุมชนบนเวทีครับเพื่อมอบ
นะครับ มา
งบประมาณสนับสนุนในการ
เชิญครับเชิญครับ มาขึ้นบนเวทีแป๊บนะ
อาจารย์ครับ
ครับผม
เอาอย่างนี้เนาะ
เอาอย่างไร
ผมว่า
ว่ามา
ทีมงานมากระซิบบอกนิดหนึ่งครับว่า
ว่า
ผมเห็นสนุกสนานกันนะครับเอาอีกครับตัดสินใจเพิ่มเงินรางวัลขวัญใจมหาชนไปอีกหนึ่งเท่านะครับ
โอ้ อันแรกจะใดตอนแรกจะใด
ฮะ
ตอนแรกจะใด
ตอนแรกเงินรางวัล 1,000 บาท
1,000 บาท
ครับแต่ตอนนี้ทีมงานใจดีบอกว่า
เพิ่มเป็น 20,000
เพิ่มเป็นตัดศูนย์ออกไปตัวนึงอาจารย์เนาะ
นะแจ้ง เพิ่มเป็น
โอเคครับเรียนเชิญท่านประธานชุมชนหมู่ที่ 6 ใหม่สามัคคีครับมอบเงินรางวัลให้กับ
มอบ ให้กับทีมงาน
ทีมงานนิดหนึ่งครับ
โอ้ครับขอบคุณมาก เนี่ยน้ำใจนะครับเนาะ แล้วก็ไปซ้อมกันเนอะ
ท่านสทก็ขึ้นมาด้วยนะครับ
ครับ
ครับท่านสท หมู่ที่6นะครับ
ครับผม
นะคุณแม่
นะ
เพชรประกายมาด้วยนะครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไรเหลืออีก
เชิญครับ
5 ทีมเนาะใจเย็นๆใจเย็นครับเอาเป็นว่าในช่วงนี้นะครับ
ครับผมครับผม ครับ
ในเรื่องของ
ครับผม
รางวัลขวัญใจมหาชน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
คนแม่เหียครับเรียนเชิญท่านพ่อหลวงเปียกด้วยครับพ่อหลวงนพพรนุ่มกันบนเวทีนิดนึงครับ
ครับผม
เนาะไหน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 ก็ไหนไหนละหน่อวิ่งเลยกลัวไม่ใจเย็นพ่อเดี๋ยวเจ้าเคารพเลย
เอา เอาละ
นะครับก็บอกกล่าวกันนิดนึงครับว่า
ยินดีนะ
รางวัลขวัญใจมหาชนนะครับคนแม่เหีย
ครับผม
เราเพิ่มเงินรางวัลเป็นอีกหนึ่งเท่าตัวนะครับหลังจากที่เราแจ้งไว้เมื่อช่วงต้นรายการนะครับ
ครับ ครับ
และเราจะขายไปเรื่อยๆอาจารย์ครับ
อ๋อครับผมครับผม
นะฮะเราจะขายไปเรื่อยๆครับผม
ก็ถือว่าเป็นน้ำใจเนาะคือกับบรรดาคณะทีมรำวงย้อนยุคนะครับเนาะ
ครับเพิ่มเป็น 2,000 บาทนะครับสำหรับขวัญใจมหาชนนะครับ
ขวัญใจนะโอ้ ที่ถ้าทีมต้นๆที่แล้วไปแล้วเพิ่งจะมาซื้อได้ก่อน
ซื้อได้อยู่ครับ